สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์แพนคอสเมติก
พอ24เข้า25มันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาในที่เราจะได้ยินเสียงของคนพูด เหมือนเจอคุณอั๋นเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนพูดอยู่ในตัวของคุณอั๋นมากับเราจนเราเหมือนคนวิตกจริตอะเหมือนคนบ้าเหมือนพูดเอ๊ะทำไมมัน มีแต่เรื่องยุ่งยากวุ่นวายอันนี้ทำไมแบบว่าแล้วเรื่องของบ้านเราจะทำยังไงต่อดีมันเหมือนมีเราเห็นตรงนี้คนนี้ก็พูดเข้ามาแล้วมันก็เข้าหูเราอะเหมือนในหนังที่เราได้ยินอะแบบ The Voice หลายๆเสียงอย่างเงี้ย
หลายๆ เสียงเหรอ
เข้ามาแล้วบางทีเราก็เห็นคนนี้แบบทำไมอยู่ดีๆทำไมหน้าเขาเศร้าวะแต่หน้าจริงๆเขาปกติแต่ทำไมเขาหน้ากลายเป็นภาพเขานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยหรือทำไมปุ๊บเราเห็นทำไมมีผู้หญิงคนหนึ่งอะยืนอยู่ข้างหลังเขาอีกคนหนึ่ง แต่เราไม่ได้เห็นเป็นผีแต่เราเห็นเป็นเรื่องสตอรี่แบบเนี้ยหรือมันปุ๊บบางทีเราเห็นปุ๊บทำไมเขาต้องร้องไห้วะแล้วทำให้ทำไมเราต้องรู้สึกว่าอยากร้องไห้กับเขาไปด้วย แล้วมันก็จะมีคำขึ้นมาในหัวตอนนั้นอายุ25แล้วเรารู้สึกเรากำลังสนุกกับการเป็นนักร้องนักแสดง ทำไมต้องมาเห็นงี้ไปนอนโรงแรมทำไมเราต้องเห็นผีวะ ทำไมเราต้องเห็นอันนี้ทำไมมันต้องเกิดเรื่องราวพร้อมๆกันแบบว่าผีอันนี้มาโผล่มาจากอันนี้แล้วเจอพร้อมกันหลายๆคนอย่างเงี้ย
แต่ว่าณตอนนั้นที่เห็นน่ะเห็นไม่เหมือนกับก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นมันไม่เหมือนกันละ
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านั้นเราเห็นชัดๆในมันค่อนข้างชัดอะแต่ว่าอันเนี้ยเห็นเป็นเหมือนกับ จะเรียกว่า
เป็น
ภาพในหัว
สัญญาณมากกว่า มันไม่ได้เป็นภาพก็ได้แต่มันคือสัญญาณที่ส่งมาเหมือน Wi-Fi อ่ะแปลสภาพให้เป็นภาพให้เป็นเสียง แล้วมันปวดหัวแล้วมันกวนใจเรามาก เพราะชีวิตเราต้องการความสุขสงบสนุกสนานในแบบฉบับที่เราเป็น
นี่เดี๋ยวหาว่าบ้านะอีกทางหนึ่งอะเคยคิดว่าจะไปหาหมอป่ะ
เคยคิดตลอดคนที่ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้คิดอยู่ตลอดแต่ว่าตัวเองบ้าแล้วก็ไม่มีใครอยากจะเป็นหรอก
แล้วเคยสงสัยว่าตัวเองบ้าป่ะ
เคยสงสัย พยายามแบบทดสอบเราคิดไปเองหรือเปล่าวะเราดูหนังแล้วเราจินตนาการสูงไปไหมแต่ทำไมสิ่งนี้พอเราคิดปุ๊บแล้วภาพอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นต่ออย่างนี้ได้ยังไง
และอะไรเป็นสิ่งที่พิสูจน์หรือเราสรุปได้ว่าฉันไม่ได้บ้า
ความทรมานในตัวเราเอง มันต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับพอ25เราก็ขออีกนะ
เพราะไอ้ช่วงนั้นเหรอพอมันมากลับมาใหม่ขอซ้ำอีกเหรอ
ใช่ ขอซ้ำว่า ขอบอกอย่าให้เห็นก็มาเป็น35
แล้วก็มีเสียงตอบว่าได้ขออีก10ให้อีก10 ปีอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่มีเสียงละแต่มันหายไป แต่ระหว่างระยะทางเนี่ยถึง35มันก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันให้เห็นมากมาย
ก็ขอกลับ
แต่พอ35มาแล้วเนี่ยก่อน35เนี่ยมันเริ่มกลับมาเยอะขึ้น เริ่มเห็นมากขึ้นเริ่มเห็นในที่นี้คือเริ่มมั่นคงอ่ะ และไม่หวั่นไหวกับมันอ่ะและหาคำตอบกับมันให้เจอถ้ามันคือดวงไฟมันต้องหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ให้ได้ว่ามันแค่ดวงไฟมันไม่ได้แวบผ่านตามาถ้าผมเห็นเงาผีเดินเข้า เสาเนี่ยเราต้องเห็นว่ามันคือเงาผีจริงๆมันไม่ใช่ว่า แสงไฟเนี่ยผ่านแล้วเราเห็นเป็นอย่างนั้น
เมื่อก่อนเราพยายามหลบเลี่ยง
ใช่แต่นี่คือเราหาคำตอบเลย
อืม
ว่ามันเป็นไปได้เหรอมันเป็นจริงเหรอหรือว่าสิ่งที่เราเคยเห็นในหัวเราในภาพทั้งหมดเนี่ยแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงตามนี้ให้เราระวังแบบนี้ใช่ช่วยให้เราปลอดภัยแบบนี้อันนี้ไม่ควรไปอันนี้ควรจะอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้เราอย่าไปยุ่งกับเขาเด็ดขาดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลกับเราทางด้านนี้ และเราจะเจอคนประเภทนี้1 2 3แบบนี้เขาจะเข้ามาตามนี้นะมันก็จะเป็นตามนั้น
อืม คือมันก็คล้ายๆกับเหมือนเขา เหมือนกับเรารับถ้าเทียบว่าเราเป็นเครื่อง ทีวีก็คือมีคนส่งสัญญาณมาอย่างเงี้ย
ใช่มันจะแทงมาตรงกลางเนี่ยหัวเราเจ็บเข้าไปในกลางศีรษะ
เจ็บด้วยเหรอ
ใช่ครับมันเหมือนคนเอามีดแหลมๆอะแทงจึ๊กเข้าไปอย่างเงี้ย
แปลว่าเวลา
ถ้าจะเกิดเรื่องอะไรอะ
เราจะรู้สึกมันจะจี๊ดก่อนเนาะ
ถูกถ้าเรื่องนี้ไม่ดีอะมันจะจี๊ดแรงแล้วถ้าหูเรามันจะเหมือนคนหูวิ่งเหมือนโดนบ้องหูอะครับ
อืม
ซึ่งบางเรื่องที่เราเล่าเนี่ยหลายๆคนบอกเฮ้ยใหญ่มาเล่าอะไรเงี้ยแบบว่า เพื่ออะไรคือบอกเราอยากจะเล่าในความรู้สึกที่เราเป็นและเราเห็นบางทีอย่างที่คุณอ่านบอกว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าเราบ้าหรือเปล่าเราต้องการการยอมรับจากคนอื่นเหรอ มันเป็นคำถามที่ผมถามกับตัวผมเองเสมอนะถามกับพลังงานว่า
อืม
ต้องการให้ผมทำแบบนี้เพื่ออะไร
เคยถามใช่ไหม
ถาม
เราได้คำตอบไหม
ได้คำตอบ
คือ
เพื่อให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันมีจริงพลังงานมันมีจริง เขาสามารถเนรมิตให้เราได้โดยที่เรา เรียกว่าดีอะแบบ ไม่คาดคิด เพียงเสี้ยวนาทีก็ทำให้เราได้ มันคือการทดสอบมาแล้ว กับความเป็นมนุษย์กับพลังงาน เหมือนผมเช่นแบบว่าเนี่ยผมกำลังสร้างบ้านอยู่เนี่ยหลังเนี้ย ในตอนก่อนนะผมต้องการเนี่ยอยากได้รั้วอยากได้ประตูอันเนี้ย สักอันหนึ่ง เคาะราคามาแล้วอ่ะ 30,000 ถ้าพลังงานเนี้ยมีอยู่จริง ให้ผมได้เงินได้ไหม แค่พูดจบโทรศัพท์ดัง ให้ไปโชว์ตัว 30,000
พอดีเป๊ะ
เพียงเสี้ยววินาที หรือบางทีพลังงานบอกว่าให้ผมเนี่ยพึ่งผมไม่เคยทำบอกว่าให้คุณไปบูชาพญานาคเนี่ยทำเศียรใบตองอะไรผมก็ไม่รู้จักแล้วผมสวดมนต์ก็ไม่เก่งอะไรก็ไม่ค่อยอะไรเงี้ยบอกให้ทำภายใน2 วันต้องทำผมแล้วผมจะไปหาใครบอกเดี๋ยวมีคนมาหา ผมก็พูดเสียเงิน 40,000 บาทภายใน2 วันเพื่ออะไรไหว้หัวพญานาค
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวให้คืน
นี่ใครพูดว่าเดี๋ยวให้คืน
ผมไม่ทราบเป็นเสียงเนี่ยบอกกับหูเราเดี๋ยวให้คืนแล้วบอกแล้วคืนในรูปแบบไหน
เสียงเนี่ยเหรอ
วันนี้วันที่15ทำเสร็จแล้วเนี่ย วันที่16ผมต้องไปทำงาน
อือฮึ
ไม่เกี่ยวกับว่าได้เงินคืนจากการไปทำงานเพราะมันเป็นแผนงานมาอยู่แล้ว
อืม
ที่เราจะต้องได้รับเงินกับการทำงานอยู่แล้วตามเวลาของเรา ขึ้นรถมาขับรถมา10 โมงเช้าขับรถมามันมีแผ่นเงา ตรงเส้นบัตร
มีอะไรนะฮะ
เป็นเงาเป็นแผ่นเงา
แผ่นเงา
มันเป็นแผ่นเงาอ่ะผมเรียกไม่ถูกอ่ะคือผมขับรถอยู่เนี่ยตรงเส้นบางพีอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีแผ่นเงาเนี่ยมาแปะอยู่หน้ากระจกแต่เรามองเห็นรถเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นตัวเลขขึ้นมา เมื่อเราต่อต้านเขาอ่ะเพื่อละเขาหายไปเราจะไม่รู้อะไรเหมือนคนตาบอด